อนาวินเว้ย ไปครับ อืมอืม ไม่ปล่อย ไปครับเรือ โคนขึ้นครับ คุณจะไปไหน คุณจะไปไหน ได้นะครับผม โอ้ไปครับเม็ด อืม โคนไปครับ ม้าไปครับ จะมาเล่นอะไร ทิ่มไปเลยดีไหม อ่ะจอหน้าคุณนิดนึง เฮ้ยเอาว่ะทีมเลยครับ ทีมแรกเปล่าทีมแรกเปล่า กินเลยครับผม กินเลยครับ ลุกหนึ่งทีไปไหนเนี่ย อ่ะกินเข้าไป ต่อเลยครับผม อืม กินเลย กินมาครับ ไปขึ้นไปจอจอหน่อย โอเค ลุกหนึ่งเท ฟรีแล้ว ฟรีแน่นอน ลงมาตายนะเปล่าลงมาตายนะเว้ย กินครับ อืม ไปครับ น่า กินมาครับ หนีไปไหนหนีไปตามนั้นทำไรจะกระโดดลงมา ช่วยบังขอบคุณที่ช่วยบังนะครับ กินครับผม กินมาครับกินมา หนีไปไหนครับหนีไปไหน โอ้หนีไปต่อไปเฮ้ย ถ้าเรากินเนี่ยเกิดอะไรขึ้นวะ เขาจะกินมาเราแป๊บหนึ่งนะครับ อือฮึ ให้เขากินไปเลยดีกว่าท่านผู้ชมผมรวย ผมรวยอยากกินกินไปเลยครับ อยากกินมากินไปเลย นั่นแน่ ลูกหนึ่งทีไปไหนนะ เฮ้ยจริงๆอ่ะลูกหนึ่งทีครับ ไปไหนเอ่ย ลูกอีกหนึ่งทีไปไหนวะ ไปไหนเอ่ยกินมันเร็วกินมันเร็ว เออจริงๆเราน่าจะรู้อีกฝั่งหนึ่งว่ะอีกฝั่งหนึ่งเขาตายเลยนี่หว่า โอ้ลีลาไปกินมา น่าจะรู้อีกฝั่งหนึ่งโอเคไม่เป็นไร อย่างนี้เราก็ได้อยู่ครับถอนแม่งจนหมดอะ กินเข้าไปครับ อืมอ่ะไปครับ ลูกทีครับกินมันเลยครับผม ลูกเข้าไป โอเคขอบคุณครับ
ไปครับเปียก เบี้ยขึ้น มาขึ้นครับ อืม เบี้ยขึ้นไป โคนครับ จอเลย โดดครับ เดินขึ้นไป มาโดด ถอยลงมา โคนไปครับ โคนไป เอาถอยอย่างนี้ก็ดันดีครับ อืม ป่าโคน ดันขึ้นไป กล้ากินหรอ อ่ะจ่อไว้ กินครับผม กินประเภทกินประเภท ถอยไว้เฮ้ย ถอย ถอยอย่างนี้ก็ต้องดันดิครับ อ่ะโดดเลยแล้วกัน บังคับให้ต้องทิมเบี้ยแล้วแหละ ไม่นั้นโดนหม่ำ หรือว่าจะเล่นท่ายากเอาเรือมาผูกไหม เล่นท่ายาก ถ้าเล่นท่ายากเว้ยเฮ้ย กินไปเลยเดี๋ยวท่านผู้ชม ปึ๊บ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  กินกินไปเลยก็ได้นะ ถ้าเราดันไปอย่างนี้ทำไงวะ ดันอย่างนี้เกิดอะไรขึ้น อ่ะดันงี้อ่ะ อ่า ไปดันตัวนั้น โอเคอ่ะลงมาอีกทีนึง เดี๋ยวขอลองปรับนิดหน่อยอ่ะดันขึ้นไปครับ อือฮึ เออผมไอตัวนี้นี่หว่า ชึบพึบพึบพึบ พึบพึบ โดดเลยครับผมโดดกินเรือ กินครับ กินเรือครับบังคับครับ เร็วๆฉันจะกินเรือแล้วอ่ะกินเข้าไป กินครับผม โคนก็หายเรือก็ต้องหนี เลือกเอาครับเลือกเอา กินเข้าไป เอาพี่ลืมเปล่าว่าโคนมันผูกอยู่อะ น่าจะไม่ได้ดูโคน ไปแล้ว อ่าลูกหนึ่งทีครับลูกหนึ่งทีครับลูกหนึ่งที อ่าโดนแล้วครับโดนแล้วครับ ลุกเข้าไปครับลุกเข้าไป โอเคกินเลยครับกินเลยครับ กินเลยครับผม อ่าดันครับดันครับดันครับ กินครับผมกินครับผม ถอยลงมาถอยลงมา ไปละเร็ว หยวนหยวนสบาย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 หยวนหยวน ต่อไว้เฮ้ย ชับชาถอยลงมาครับยังยังยัง ยังไม่กินครับยังไม่กิน เอาไม่ขึ้นไปสู้ ไป ดันครับผม นั่นแน่ ไปครับผม ค่อยๆล้อมค่อยๆล้อม ไป ขนขึ้นเลย เอาเม็ดแรกไว้อ่ะกดนิดนึงดีกว่า แค่นี้ก็ได้สองอ่ะกินเข้าไป อืมโอเค ไปครับบิกิน โคนไป เม็ดไปครับ โน่เบลิมเว้ย เล่นเบลิมซะด้วยมาริมเหมือนกัน ไปครับผม โดดเลยครับ ไปครับผม ปริ้นปริ้นคุณปริ้นปริ้นมาทางด้านนี้อ่าจะดันเรา จะดันเราเว้ย อืมอ่ะเราให้ดันเลยดีไหม ให้ดันเลยแล้วกันนะท่านผู้ชม ให้ทิ่มลงมาเลย อืมโอเค กินครับผม เนี่ยม้วนนิดหนึ่ง ดันขึ้นไปครับ อ่าไปเม็ดไป กระเถิบครับผม เฮ้ยคุณหนีเว้ย ไปดันขึ้นไปครับ ขึ้นไปเลย อืม โอเค ไปครับผม นั่นแน่ดันต้นนั้น ดันครับ กินครับผม โอ้ให้กินเว้ยอ่ะไปครับ กินครับผม ต้องกินแล้วแหละ ไม่กินก็ขาดทุนนะครับ อืมกินเข้าไป ทิมม้ากินเม็ด อ่าตามแผนเลย โดดลุกครับผม ดันขึ้นไปครับ กระจายโดนดันรัวๆแล้วคราวนี้ ทิ่มมา ไม่ให้กินมาเลยเว้ย ให้กินมาว่ะ กินดีครับ อืม กิน อือกินเลยดีไหมนะ ไปครับผม อืม ไปครับ เรือ เฮ้ยแม่งกินเลยเว้ยเฮ้ย กินเข้าไปครับ จริงๆเขาน่าจะดันมาอีกฝั่งหนึ่งนะ ใช่ดันกินอย่างนี้เดี๋ยวเรือผมขึ้นไปกด เฮ้ยแรกเลยเว้ยท่านผู้ชม อืม ลุกหนึ่งทีครับผม กดมาครับ กินเบี้ยครับผม เดี๋ยวมันจะต้องโดนเดี๋ยวค่อยดู อ่ะ ทิมลุกไปก่อนหนึ่งที นั่นไงโดนแล้วเห็นไหมเรียบร้อย ลุกเข้าไปครับ ลุกเข้าไปครับ อืม หงายยังไม่ได้เว้ย อ่ะลงมาหนึ่งตาแล้วกัน ไปครับ หงายเลย เฮ้ยไม่ได้หงาย หงายปุ๊บแล้วไอตัวไม่มีตัวผูกเรือ อ่ะกินไปก่อนแล้วกัน โอเคลุกเข้าไป โดนจนได้นะครับ ลุกเข้าไปครับ โดนจนได้นะครับ แต้มเถียนแต้มเขียน ดูตัวละสินนะ ลุกเข้าไปครับ เอาละอีกทีเดียวแพ้แล้วท่านผู้ชม ทีเดียวแพ้แล้วลงล็อกพอดี เขาต้องลุกเรารัวๆแล้วแหละ น่าจะไม่ทัน ให้กินเลยเว้ย กินกันไปครับ โอ้โห ออกเว้ยเฮ้ย โอ้ ออกออกออก ยอมรับความพ่ายแพ้ไม่ได้ โอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม อืม
เจ้าหมู เจ้าหมูแต้มพันสี่เหรออ่าเล่นเล่นด้วยก็ได้ใช่ไหม ไปครับ ไปครับ ชื่อเขาเท่ดีว่ะท่านผู้ชม เจ้าหมู ดันครับ ดันครับ ดันครับผม อืมดันครับ แน่ แป๊บนึงนะได้ป่าวะ เม็ดไปครับ เม็ดไปครับ เดี๋ยวเราจะล่อให้เขาที่เบี้ยลงมา นิดหนึ่งนิดหนึ่ง นั่นแหละหนึ่งตาครับหนึ่งตา ขึ้นไปหนึ่งตา เฮ้ยจะทิมมาเว้ยเฮ้ย กินดีครับ ทิมมงทิมมาอะไร ดันขึ้นไป โอ้โคนมาไปครับ มาแล้วก็ไปบ้าง เฮ้ยพี่ลืมป่ะพี่โดนฉองแล้ว กินครับ มีคนผูกอยู่นะครับ ยังได้อยู่ เราม้วนที่เดิมไหมอ่ะม้วนที่เดิมดีกว่าจะได้มีตัวผูกมาเชอเอ่อเพิ่ม ไปครับ อันนั้นนั่นแน่เฮ้ยแต้มนี้แต้มนี้สวยแล้วเนี่ย แต้มนี้ถือว่าสวยนะครับ ใช่ โอเค อืมสวยดี กินเรือกิน อ่ะผมให้กินเรือเลยอ่ะผมแบบใจดี ผมใจดีครับผมให้กินเรือเลยครับ
กินเรือมาเลย ไม่ยอมกินนะกินแค่ ไม่กินเรือเดี๋ยวไม่ได้กินแล้วนะ อยากกินก็รีบกินมาเร็ว กินครับ นั่นครับผม ไปครับ เตรียมลุกกินเรือท่านผู้ชมถ้าไม่หนีนะลุกแม่งเลย อ่าหนีเว้ยอ่ะโดดไปเลยครับ อืม ดันขึ้นไป เอาไงถอยโคนไปไล่ม้าเปล่า ไม่ถอย อ่าดันตรงนี้แล้วกัน กินเลยครับ ขยายโพรงกระรอก อ่ะไปขุนไป ดันขึ้นไป โอ้ต่อเรือเว้ยเฮ้ยไม่ต่อเลยครับต่อทำไม อ่ะมาตรงนี้ดีกว่า ทำไร กระเถิบหน่อยก็ได้ครับตอนนั้นมันเสียว โอ้ต่อมาเว้ยเฮ้ย ถอยหน่อยก็ได้ครับ ถอยโคไปไล่มาสิ เฮ้ยแลกเว้ยเฮ้ย แลกมาก็ต้องกินครับกินเข้าไป อย่างครับดันขึ้นไปครับ อืม อยากกินก็ไปกินข้างบน <laughs> ไม่กล้าละเซ่ ไปครับม้าไปอีกตัว
เฮ้ย ขุนมาว่ะ อืม น่าสนใจ ถ้าเราแยงเกิดอะไรขึ้นวะ เราแยง อ่ะ แยงเลยแล้วกันท่านผู้ชม ไม่คิดเยอะ แยงเลยแล้วกัน โดดครับ เบี้ยฟรีครับผม รอ รอโต๊ะ โต๊ะเบี้ยนี่วะ อืม กินลูกศิลนะ ทำไร มาพงมาโพ เขาด้านหนึ่งตัวเว้ย เปิดตัวนั้นได้ อ่ะ มา นิดหนึ่งแล้วกัน ตามนี้ท่านผู้ชม อืม กินเบี้ยมาเดี๋ยวจะได้หม่ำให้ เบี้ยเขาขาดอยู่นะครับ ทำอะไรพี่ พี่จะทำอะไร กินแม่งเลยครับผม มาดงมาโดดอะไร ต้องโดนแล้วแหละ เฮ้ย ให้กินเว้ยเฮ้ย กินดิครับ อ้าวพี่ ก็บังดิครับ เหมือนได้กินม้าฟรี อ้าว เหมือนได้กินโคนฟรีอีกแล้ว เรือหนีโคตอย โคนหนีเรือตาย อ่ะ เลือกเอาครับ เลือกเอา ตัดสินใจเอา นั่นแน่ให้กินเรือเว้ย ใจดีจัง กินเข้าไป
หมดแล้ว ให้กินเว้ยอ่ะกินครับกินคนเข้าไป โอเคเขาอยากกินเว้ย เขาอยากกินอ่ะกินเข้าไป ลุกมาสิจ้าลุกมาสิจ้า เดี๋ยวแป๊บนึงนะตายบอกว่าเดี๋ยวอับไหมไม่อับไม่อับโอเค ดับเบิลลุกครับ กินมาเร็วไม่นานแพ้เลยนะ กินเข้าไป คนดีไปไหนครับ อืม